ครับสวัสดี เอฟ ซี บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ วันนี้ก็วันที่ เก้า นะครับ เมษายน สองห้าหกห้า นะครับ ก็รับ Yamaha PSR เอส เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ สภาพก็โอเคนะครับ สวยดีนะครับ น่าใช้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลงเสียงลงจังหวะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งพร้อมกระเป๋าเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นมือสองนะครับผม อ่า เอส เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้นะฮะ ใครสนใจนะครับ อยากได้ไว้ใช้นะครับ ไว้เล่นไว้ฝึกหรือไว้ขึ้นเวทีนะฮะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับ อ่านะครับ เป็นจอสีธรรมดานะครับ จอ แอล อี ดี ธรรมดานะครับ จังหวะและเสียงลงไว้เรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับผม กองแชมป์สุดแซมนะฮะ ลงไว้หมดแล้วนะฮะ นี่ครับ โหวตซอ วาย ซี พินโป่งก๊อกแคนนะครับ แซกสะบัดนะครับ ฟลุสนะครับ บาสนะฮะ ปีภูไทย ชุดกองแซม snare นะฮะ อ่าแล้วก็จังหวะนะครับ จังหวะโจ๊ะโจ๊ะเลยนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นสามช่าโบลาโลหมอลำลำวงนะครับ พร้อมให้ครบเลยนะฮะ เอาไปก็ ไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะ เสียบปลั๊กแล้วก็เล่นเลยนะฮะ พร้อมกระเป๋านะฮะ พร้อมส่งนะฮะ อ่า สวยงามอย่างนี้ น่าใช้อย่างนี้รีบตัดสินใจเลยนะฮะ ถ้าลังเลผมบอกไว้เลยว่าไม่เกินสามวันไปอีกนะฮะ หมดอีก นะฮะ เพราะว่ารุ่นนี้เริ่มหายากแล้วนะฮะ อ่า เป็นรุ่นที่เริ่มต้นของ Yamaha เลยนะฮะ ที่ใช้ขึ้นเวทีระดับมืออาชีพใช้นะครับ พี เอส อาร์ เอส เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ สนใจติดต่อบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า ครับ ขอบคุณครับ รีบเลยครับ รีบเลยครับ ครับ ถ้าลังเลอยู่ก็อดนะครับ อันนี้อดแน่นอนครับผม ก็จะมีเข้ามาอีกนะฮะ สภาพแบบนี้สวยๆอย่างนี้นะครับ รีบเลยครับ ทิ้งกลางเข้ามาเลยครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ขอบคุณครับ